สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอา มิตรรักทุกๆท่านนะคะ โอ้ยมื้อนี้ยายลินก็มานั่งตากแดดแพ้แว่ <laughs> มานั่งโง่ๆอยู่ริมตลิ่งทะเล ฟังพ่อสมัครนั่นล่ะพี่น้องลมก็บ่แฮงปานใดเนาะค่ะเนาะยายลินก็เลย นั่งพักเมื่อยแล้วก็สิเว้าเรื่องราวให้พี่ให้น้องฟังก่อนอื่นนี่ยายลินก็ขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจทุกเม้นทุกไลค์ทุกติดตามทุกแชร์เด้อค่ะเด้อแล้วก็ทุกๆกำลังใจความคิดเห็นให้เมียฝรั่งหลายๆท่านที่กำลังประสบปัญหาวิกฤตฟ้องหย่าก็ดี หรือว่าถูกสามีไล่ออกจากบ้านก็ดีนะคะ ขอบบุญขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้ซึ่งกันและกันบ่ว่าเมียฝรั่งผู้นั้นเฮาสิรู้จักก็ดีบ่รู้จักก็ดีเชื่อว่าท่านใดที่อยู่ในวิกฤตแบบนั้นก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ที่ยายลินนำเรื่องเล่าออกมาเว้าต่างๆ ส่วนหนึ่งก็ได้รับอนุญาตแล้ว ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องเล่าของยายลินเองแล้วก็ขอออกตัวไว้ก่อนนะคะ ว่ายายลินบ่ได้เรียน ทางด้านกฎหมายมายายลินบ่ได้รู้เรื่องทางด้านทนายความยายลินก็เป็นคนบ้านๆธรรมดาที่ผ่านการฟ้องร้องหย่าร้างสามีมา ก็เลยมีประสบการณ์ ใช่ <laughs> ก็เลยมีประสบการณ์มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังตักเตือนให้สติ แก่ลูกผู้หญิงไทยนำกันที่ตกระกำลำบากอยู่เมืองนอกนะคะยายลินไม่ใช่ผู้รู้ยายลินก็อาศัยพี่อาศัยน้องอาศัยผู้รู้ที่มาลงในคอมเมนต์บอกกล่าวกัน สิ่งใดที่ยายลินเว้าออกไป ถ้ามันบ่ถืกบ่ต้องบ่ถืกอกถืกใจบ่ถืกจริตยายลินกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นจุดประสงค์หลักของยายลินที่ทำคลิปขึ้นมาแต่ละคลิปนั้นก็อยากสิบอกให้รู้ว่านี่คือชีวิตในมุมหนึ่งของคนใช้ชีวิตในต่างแดนแล้วก็มุมของเมียฝรั่งในต่างแดนที่ต้องสู้ชีวิต ความทุกข์ยากลำบากกับอากาศหนาวกับวัฒนธรรมหรือว่าหลายๆอย่างที่ได้คุยสู่กันฟังไปแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ในด้านการสู้ปัญหาต่างๆ การฟ้องร้องหย่าร้างนี่มันเป็นเรื่องอีหยังที่หนักหนาสาหัสสำหรับลูกผู้หญิงในต่างแดนจั่งเฮานะคะ เพราะว่าหยังบ่ติ ภาษา แล้วก็ ทางด้านกฎหมายเฮาด้อยนะคะเฮาด้อยถ้าเฮาอยู่เมืองไทย ภาษาบ้านเฮาภาษาพ่อแม่เฮาสิสูงปานใดเฮาก็ฟังรู้เรื่องแม่นบ่พี่น้องแต่ว่าอยู่ในประเทศนอกนี่โอ้เฮาก็บ่รู้เรื่องเนาะค่ะเนาะดังนั้นซั่วที่บุคคลผู้นั้นสิผ่านพ้นไปได้ก็กระอักเลือดพี่น้องคะสิ่งที่เฮาสิเฮ็ดได้นำออกมาเสนอเตะ ตัก ให้สติซึ่งกันและกันให้กำลังใจกันนะคะ หลายๆท่านถามยายลินมาว่า สิฟ้องหย่าสามีหนูสิเฮ็ดจั่งใด ยายลินบอกไว้แล้วเด้อว่ายายลินบ่แม่นทนายความยายลินบ่ได้เรียนรู้กฎหมายยายลินบ่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้นในกรณีนี้ ถ้าถามกำลังใจยายลินมีให้ถามความรู้ประสบการณ์ที่ยายลินผ่านมายายลินก็เอาประสบการณ์ที่ยายลินมีนั่นล่ะเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะคะ ดังนั้นแล้วการที่เจ้าสิอยากฟ้องร้องหย่าร้างสามีของเจ้านี่ มันมีเหตุและผลหลายอย่าง ซึ่งยายลินเองก็บ่รู้เรื่องราวภายในในครอบครัวของเจ้าว่าเป็นจั่งใดดังนั้นแล้ว ผู้ที่สิฟ้องร้องสามีนี่จะต้องรู้นะคะ รู้รอยรั่วภายใต้หลังคาบ้านของตัวเองพี่น้องแม่นเจ้าสิเว้าไปร้อยหม่องพันหม่อง บุคคลร้อยคนพันคนล้านคนก็บ่สามารถรู้ปัญหาลึกๆภายในบ้าน รอยรั่วภายใต้หลังคาของคุณได้ทั้งหมดนะคะ ดังนั้นแล้วการที่เจ้าสิฟ้องหย่าสามีฟ้องร้องต่างๆนี่ก็ให้เข้าใจว่า มันบ่แม่นเรื่องเล่นๆนะคะ ถ้าคุณจิตใจไม่เข้มแข็งเพียงพอนะคะบ่เข้มแข็งเพียงพอนี่ เจ้าสิป่วยนะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วยทางใจนี่มัน หนักหนาสาหัสนะคะ บางคนถึงกับล้มหมอนนอนเสื่อหรือล้มหายตายจากบ่สามารถที่สินำร่างนำสังขารเจ้าของกลับสู่บ้านเกิดได้ อันนี้ก็หลายคน ค่ะ เป็นหยังยายลินคือเว้าเรื่องนี้ค่ะยายลินอยากบอกว่าการที่คุณจะฟ้องร้องสามีเนี่ยหนึ่งเจ้าต้องศึกษานะคะว่าค่าทนายความชั่วโมงละเท่าใดค่ะชั่วโมงสมัยยายลินฟ้องหย่าอดีตสามี7 ปีที่แล้ว ชั่วโมง250 ปอนด์นะคะ1ชั่วโมงนี่บ่มีฟรีนะคะค่ะ หลายๆในคอมเมนต์ถามมาว่าเราจะได้รับทนายฟรีไหมมันบ่มีของฟรีดอกในโลกใบนี้พี่น้องจ๋าค่ะถ้าในกรณีเจ้าอยู่นำกันอยู่บ้านหลวงแฟลตหลวงจังซี่นะถ้าผู้ชายเป็นผู้เฮ็ดเจ้าเฮ็ดบ่ดีกับเจ้ากับลูกเจ้าข่มเหงเจ้าจังซี่นะ หลวงเขาก็สิให้ผู้ชายออกจากบ้านหลังนั้นออกจากแฟลตหลังนั้นเพื่อให้เจ้าได้อยู่อาศัยกับลูกนะคะค่ะเพราะมันเป็น property ของหลวงในกรณีที่ผู้ใดที่อยู่แฟลตหลวงอยู่บ้านหลวงที่บ่ได้เป็นเจ้าของนะคะคำว่าแฟลตหลวงบ้านหลวงนี่มีทั้งผู้เช่าผู้ซื้อแล้วก็ ผู้ที่หลวงให้ความซอยเหลือมันสิบ่คือกันค่ะในกรณีเจ้าบ่ต้องไปฟ้องเอาอีหยังดอกเขาบ่มีหยังให้เจ้าพี่น้องคะแต่ว่าในกรณีที่ฟ้องร้องหย่าร้างกันนี่ก็คือทรัพย์สินบ้านช่องที่เราสร้างมาด้วยกันหรือเรามาสร้างร่วมกันหลังจากแต่งงานแล้วนี่ตรงนั้นล่ะที่มันสิเป็นปัญหาว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้หย่ามันสิอีกเรื่องนึงการแบ่งสมบัติมันสิอีกเรื่องนึงเด้พี่น้องค่ะ ดังนั้นแล้วเวลาเขาพบหาทนายความต่างๆเนี่ยเจ้าจะต้องเขียน list ของเจ้านะคะว่า เวลาคุณเข้าหาทนายความ คุณจะต้องเขียน list ของคุณ เขียนรายการของคุณ ว่าคุณสิเว้าเรื่องใดกับทนายนะคะ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เจ้าสิต้องมี เจ้าต้องเตรียมคำเว้า แล้วก็เตรียมหาข้อมูลที่เจ้าสิเว้า เจ้าสิถามทนายความเรื่องหยัง เจ้าข้องใจเรื่องหยังที่เจ้าสิคุยกับทนายความ เจ้าจะต้องเขียนเป็นหัวข้อไว้ ทำไมยายลินถึงบอกแบบนี้ เพราะว่าเวลาเจ้านั่งอยู่หน้าทนายความ ทุกๆ วินาทีที่มันติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก มันคือค่าใช้จ่ายของเจ้านะคะ ทนายความเขาคิดเอาหมดทุกวินาทีนะคะ เจ้าเว้ากับเพิ่นโดนส่ำใดเพิ่นคิดเอาเท่านั้นพี่น้อง เพิ่นบ่ได้มานั่งเว้ากับเจ้าซื่อๆ เด้ ทุกๆ วินาทีที่นาฬิกามันเดินน่ะ คือทุกๆ สลึงที่เจ้าจะต้องจ่ายทนายความ ดังนั้นแล้วไปนั่งต่อหน้าทนายความแล้ว เจ้าสินั่งเออสะลือ อุ้ย สมองบ่สั่งงานแล้ว กูสิถามอีหยังเขาวะ อันคิดมาตั้งแต่บ้านแล้วว่าสิถามทนายความ พอมาพ้อทนายความแล้วตกกะมะพี่น้องคะ ตกอกตกใจ คือไปบ่เป็น สั่น ย้านเจ้าสิลืมคำเว้าเจ้า ดังนั้นแล้วเอกสารปากกาสมุดเล็กๆ เนี่ย พี่น้องเอาไปนำเขียนไว้ นั่งปุ๊บถามปั๊บเลย เพราะว่าทนายความเขาจับเวลาเจ้าทุกวินาทีนะคะ นั่นคือเจ้าสิต้องได้จ่าย อันนี้ยายลินกะสิบอกไว้ก่อนนะคะ ว่าในกรณีเข้าหาทนายความต้องเตรียมจังใดจังสิบ่นะคะ เพราะว่าการฟ้องร้องหย่าร้างต่างๆ นี่พี่น้องคะ มันเสียเปรียบอยู่แล้วล่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้ยายลินกะสิเว้าเรื่องอันค่าใช้จ่ายเด้ ค่าใช้จ่ายการฟ้องหย่าสามีต้องหมดเงินเท่าไหร่ บางคนหมดแสน บางคนหมดเป็นล้านนะคะ เป็นหยังคือเบิดหลาย คือเบิดบ่คือกัน เป็นหยังคือเบิดหลายล้านแท้ค่ะ อันช่วงเวลาที่สามีเฮาบ่ยอมหย่าให้เฮานี่ มันใช้เวลา 2 ปี 3 ปีนี่ เจ้าเตรียมไว้เลย 20,000 ปอนด์อัพขึ้นไปนะคะ 20,000 ปอนด์อัพขึ้นไป ตีเป็นเงินไทยก็ล้านกว่าบาทแล้ว ในกรณีฟ้องหย่าผัว ในกรณีที่ผัวงี่เง่า ผัวบ่อยากหย่า เล่นเกม ดึงเกมเฮา อ้าว มึงรอได้ มึงก็รอไปติ ในกรณีนี้เขาจะปั่นประสาทเรา พี่น้อง เฮาก็สิเบิดค่าฟ้องหย่าหลายบาทพี่น้องจ๋า โอ้ย ทั้งเว้าทั้งเจ็บแขน <laughs> ก็สิเบิดค่าฟ้องหย่าหลายบาท พี่น้อง บาดนี้ เอ้า ถ้าเมียฝรั่งผู้นั้นหัวใจสู้พี่น้อง ถ้าฝรั่งมันบ่ยอม มันสู้ เฮาก็สู้ เพราะหยังว่าติ ราคาบ้านสี่ซ่าห้าห้องนอน ทรัพย์สินที่มีด้วยกันน่ะ บวกลบคูณหารแล้ว ถ้าเฮาบ่เหลือ ฝรั่งก็บ่เหลือคือกันนั่นล่ะ บ่มีแต่เฮาดอกที่บ่เหลือพี่น้องคะ อย่าไปย้านพี่น้อง ถ้าเจ้าก้าวที่สิฟ้องหย่าผัวแล้ว เจ้าต้องใจแน่นๆ นะคะ เจ้าสิมาใจก้าวขา ออกๆเข้าๆบ่ได้เพราะเรื่องฟ้องหย่ากันนี่ฟ้องร้องหย่าร้างนี่มันเป็นความเป็นความตายมันเป็นความอยู่รอดของเจ้าเป็นศักดิ์ศรีของเจ้านะคะค่ะดังนั้นแล้วการที่สิเข้าพบหาทนายความต่างๆเว้าเรื่องต่างๆนี่ต้อง มั่นคง ต้องมั่นคงแล้วก็มีสติให้มั่นให้ดีนะคะเพราะว่า บ่ว่าสิเกิดหยังขึ้นคนที่สิพาเจ้าผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ก็คือตัวเจ้าเองที่ยายลินนำมาเว้าเนี่ยยายลินแนะแนวทางให้หมู่เจ้านะคะเพราะว่ายายลินผ่านจุดนั้นมาแล้วยายลินไปนั่งเออเซอเลออยู่หน้าทนายความเขากินเวลาเฮาพี่น้องคะดังนั้นแล้วถ้าพี่ๆเพื่อนๆที่เจอเหตุการณ์ที่ต้องฟ้องร้องหย่าร้างสามีนี่ ก็อยากยายลินก็อยากแนะนำเคล็ดลับดีๆนะคะแล้วยายลินก็บ่ได้มาหมายความว่าอยากให้หมู่เจ้าฟ้องร้องหย่าร้างผัวเจ้าของเด้อพี่น้องเด้ออยากให้สู่ผู้สู่คนใช้ชีวิตคู่อย่างมีความสุข อยู่สร้างอยู่แปลงไปนำกันดูแลซึ่งกันและกัน ยามเป็นยามตายอย่าถิ่มอย่าปากันยายลินอยากให้อยู่นำกันจนว่าฮอดมื้อเผากันข่อยเผาเจ้าเจ้าเผาข่อยพุ่นละบ่ได้อยากมาให้ผู้ใดเจอวิกฤตชีวิตฟ้องร้องหย่าร้างดอกแต่ว่าถ้ามันถึงจุดนั้นขึ้นมาก็ให้คิดพ้อคำเว้ายายลินเด้อค่ะเด้อค่ะยายลินคลิปนี้ก็มีมาฝากมาตอนเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยค่ะเดี๋ยวยายลินก็สิมาเว้าคลิปต่อไปให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่ามีแนวใดแน่คลิปนี้ขอบบุญขอบคุณก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์ดีๆให้พี่ๆเพื่อนๆบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งเด้อค่ะเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังคลิปนี้จบไปแล้วพี่น้องคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ